รถตู้ aYa Service นะครับ นี่ก็มีทั้งเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีรถตู้ไปเมืองปาย นี้อยู่ตรงที่ด้านนู้นสถานี รถไฟนะครับก็อยู่ตรงเยื้องๆสถานีรถไฟ อ่า อ่า aYa Service จุดสังเกตก็อยู่ ติดกับครัวไทยสุพรรณนะฮะ แล้วก็ อยู่ตรงนี้ครับ ทางรถไฟ สถานีรถไฟเชียงใหม่นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ฝรั่งขึ้นรถมาก็สามารถต่อไปปายได้ทันทีฮะเพราะฝรั่งยังนิยมขึ้นรถไฟกันอยู่ นี่ครับใกล้ๆร้านรถเสบียงนะฮะ ข้อมูลการเดินทาง aYa Service รถตู้ไปเมืองปายครับ นี่ครับสถานีรถไฟเชียงใหม่ ก็เดินมาเห็นโรงแรมบอสโฮเทลก็อยู่ด้านนู้นนะฮะ แล้วก็ตรงไปด้านนู้นนะฮะ ไปทางนู้นก็ จะเจอร้าน aYa Service นะฮะ คิวรถไปเมืองปายฮะ